สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับเนาะกับช่อง Art Nandee ครับผมผมบักหำอาร์ตครับผม
กับอีแม่อีสุสุด้วยค่ะ
มื้อนี้เฮามีลูกชิ้นทอดนี่พี่น้องลูกชิ้นทอดกรอบนี่กับอัน นี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มพี่น้อง แล้วก็ผักผักวางอยู่ข้างหน้านะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็นตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเป็นหมูตกครกมื้อเนี่ยสั่งตำบักหุ่งหมูตกครก มากินกับลูกชิ้นทอดกรอบค่ะ
เดี๋ยวเฮามาลงมือ ซอยกันเลยพี่น้อง มามา
อืมล้างมือเราเด้อสะอาดแล้วค่ะปลอดเชื้อแล้ว
ขอลูกชิ้นก้อนครับผม ลูกชิ้นมันจะแซ่บแห้ง ลูกชิ้นชุบแป้งทอด
ขออนุญาตใส่มือเด้
อือหือ
อพี่น้อง
นี่เขาพี่น้องเขาห่อละห้าบาท
ห้อยกระติบเขาก็มี
นี่น้ำไม่ต้ม นี่หมูอ่ะหมูตกครก เดี๋ยวข้อหมูย่าง ไม่เห็ด
ลูกชิ้นแซ่บพี่น้องน้ำจิ้มแซ่บ อือหือ เขือพี่น้องมะเขือ อื้อหือ มะเขืออ่อน
วานจะบ่จะหนึ่งข้าวเหนียวก็เลยซื้อข้าวเหนียวมานำ
อือหือกรอบแห้ง มะเขืออ่อนๆนะพี่น้อง อือหือ
สวัสดีครับแล้วสวัสดี กินลูกชิ้นไหมครับ
มามาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันพี่น้อง อือหือมะเขืออ่อนแห้ง จำกับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มลูกชิ้นนะพี่น้อง อือหือ
กินบ่แม่
เออหั่นล่ะแม่เด้บ่ถึงปานใดดอกเหลือดอก ทั้งเป็นกับเพชรให้ ทั้งจำแต่น้ำมันว่างั้น
คุณยายได้เวลาหิวข้าวแล้วพี่น้องได้เวลากินข้าวนั่งอยู่ข้างๆผมเลยครับ คุณยายบ่ได้ออกกล้อง
บ่ได้ออกกล้อง
อือหือ มะเขือ กรอบดีแห้งพี่น้อง ใส่คำใหญ่ๆแน่น มานี่บาดแล้ว อือหือ
อืมกินแล้วไหม กับตำบักหุ่ง ฮ้อนกระจายเลยบัดนี้ หน่อไม้ก็ ฮ้อน ตำบักหุ่งก็ฮ้อน
ตำบักหุ่งเผ็ดๆแซ่บๆนี่พี่น้อง อือหือ นี่พี่น้องหมู ตำบักหุ่งใส่หมู อือหือ อื้อหือ ตัวพี่น้อง
เอาบ่แม่
เอาเบิ่งแม่จิ้มจะคำดู
แล้วคุณยายเราอยู่ห้องว่าเผ็ด
โอ้โหพ่อพ่อพ่อ
พ่อพ่อแล้วพะนะ
โอ้ยเผ็ด
อืม
เขา เขาวะ โอ้เผ็ด
แซ่บบ่ยาย
แซ่บรู้มันเผ็ด
คุณยายกินเผ็ดบ่ได้พี่น้อง อือหือ
ต้องหาแม่ก็ต้มน้ำหมอเมื่อกี้เลย
อืม หมดแล้ว อืม อืม
กินคอกับลูกชิ้นก็แซ่บแล้วพี่น้อง <laughs>
เริ่มเผ็ดแล้วบาดเนี่ย
ว้าย
นี่พี่น้องของแซ่บ ของแซ่บร้านนี้ร้านตำบักหุ่งร้านเนี่ย ดองปู อื้อหือ
ปูดอง ปูดองจืดจืด
ว้ายกินข้าวหวานอิ่มกินน้ำแล้วบัดนี้
อื้อหือแซ่บแห้ง
ว้าย เผ็ด
<laughs> เสียงคุณยายพี่น้อง คุณยายเผ็ด
อ่ะ
คุณยายกินเผ็ดบ่ได้
ว้าย
แต่ว่าคุณยายอยากกิน กินบ่ได้แห้งอยากพี่น้อง <laughs>
โอ้ย นี่แหละแซ่บมากเลย
อื้อหือ
โอ้ยแซ่บ
นี่พี่น้องปูดอง อื้อหือ ปูดองมันดีพี่น้อง บ่เค็ม อื้อหือแซ่บแห้งพี่น้องลูกชิ้น น้ำจิ้มแซ่บแห้ง คุณยายเผ็ดพี่น้องคุณยายแซ่บเหงื่อแล้ว <laughs> มากินของน้ำกันเด้อพี่น้อง กินของแรงน้ำกันแซ่บๆเลยพี่น้อง
เรียกมือเขาติดมือ
นี่ใส่คำใหญ่ๆเลยตำบักหุ่งเลย อือหือ ขอน้ำขอเนื้อแห้งพี่น้อง อือหือ
เรียกขับมือ
แล้วแรงเอาเด้อบัดนี้พี่น้องมือเนี่ย
อืมบักเขือกรอบกรอบ
อันเนี้ยผู้ใดอยากฮู้ ผมบ่ฮู้เลย สาบานเลยว่าผมบ่ฮู้ อันนี้เขาเอิ้นว่าผักกาดคือกะหล่ำ บ่บ่บ่ฮู้อีหลี <laughs> หาข้าวแลงมานั่งกินนำกันเด้อพี่น้อง
โอ้ตำบักหุ่งคำเต็ม
อื้อหือ อื้อหือ ลูกชิ้นบ่ทันได้บกอยู่พี่น้อง ใกล้อิ่มหรอก ขออนุญาตกินน้ำก่อนนะครับผม ยกเลยเนาะพี่น้อง อ่า เริ่มแล้วเด้บัดนี้พี่น้องเริ่มเผ็ดแล้ว เริ่มเผ็ดเริ่มอิ่มพี่น้อง <laughs> อือหือ อื้อหือ หมกทวนกรอบกรอบพี่น้อง ตัวฝักเงากรอบกรอบ ตำบักหุ่งใกล้เบิดแล้วพี่น้อง
เอาลงนะล็อกก่อนมันสิเหี่ย กดลง
อืม ขาปู ว่ามันตำบักหุ่งมีกลาง <laughs> ผู้ใดอยากเบิ่งคลิป คลิปแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ จังไดกะให้คอมเมนต์มาบอกเลยนะครับผม ว่าอยากให้กินนี่ยังแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ เดี๋ยวสิลองเฮ็ดให้เบิ่ง จังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ด้วยครับผม
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ครับเผ็ดแห้งพี่น้อง ลูกชิ้นคงกินบ่เบิดดอกพี่น้องเนี่ย
เด็กน้อยผู้นั้นบ่ทันได้กิน
อือหือ
เด็กน้อยผู้นั้นกินบ่เหลือหรอก
ตอนนี้แม่สงสัยอิ่ม
ขออนุญาตกินเนาะ ขออนุญาตกินขออนุญาตกินน้ำก็ได้ค่ะเผ็ดแห้ง เผ็ดมากมายมหาศาลข้าวปุ้นก็เหลือบาดเนี่ย
อือหือ
อิ่มแห้ง ใกล้สิทุ่มหนึ่งแล้ว นี่เราเวลากินข้าวแลงค่ะ
จังในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กินบ่เบิดดอกเนี่ยพี่น้อง เอาไว้ให้บักแฝดกินบักแฝดมันมักกินพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บักหำอาร์ตแน่เด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ